น้องแป้งและพีครับท่าน
บินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเรียบนิ่ง
ใช้เพลงพี่สาวน้องแอนร้องเพลง
พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดารว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วน
โตโยต้าสีขาวกอไก่สองสี่หนึ่งหนึ่งปทุมธานีป้ายแดงไปที่รถนะครับ โตโยต้าป้ายแดงนะครับกอไก่สองสี่หนึ่งหนึ่งปทุมธานีไปที่รถด้วย ตอนนี้พบกับนะครับนางเอกลิเกดารา นะครับซีรีส์บันทึกกรรมทางช่องสามทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงสี่สิบห้าครับ น้องแป้งละพีครับท่าน
เจ้าบินอ่อนลา ข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข็งก็สอแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย กายไม้ หง ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้ ค่ะสำหรับแป้งนะคะก็ยังมีอีกผลงานเพลงนะคะ กับเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชเชิญรับชม